สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับชาวนาคนนี้ค่ะช่องมามี้Oscar นะคะในวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายนปี 2566 ค่ะอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะทุกคนค่ะไร่ละพัน นะชาวนาอย่างเรานี่ทุกข์จริงๆค่ะทุกคนค่ะนะลงทุนไปเยอะนะต้นทุนแพงจริงๆนะทั้งน้ำมันค่าจ้างแรงงานนะเขาขึ้นเอาขึ้นเอานะทุกคนเราก็คาดหวังนะคะแต่อย่างที่ทราบกันดีหลังจากที่เราลุ้นกันในวันที่1แล้วก็เมื่อวานที่ลงรายละเอียดไปแล้วว่านายเศรษฐาทวีสินเนี่ยประธานนบขเนี่ยเขาปัดตกเรื่องนี้ไปให้กลับไปพิจารณาใหม่และนำกลับเข้ามาใหม่ในเดือนหน้าเดือนหน้าก็คือเดือนธันวาเดือนสิ้นปีอะทุกคนนะคะ ภาวนากันเอาล่ะทุกคนค่ะนะขอให้ได้นะคะได้ช้าหน่อยไม่เป็นไรนะขอให้มีการดันเข้าไปให้ผ่านข้อให้ผ่านเข้าสู่ครม.และแจกพี่น้องชาวนากันเถอะนะคะนะช่วยกันในส่วนจุดนี้เนาะต่อมาทุกคนเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของ3มาตรการนะที่นบข.เขาโยนให้กระทรวงเกษตรนะคะเป็นคนดูแล เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะและเกี่ยวกับพี่น้องชาวนาโดยตรงไหมหรือเกี่ยวกับนายทุนเนาะมาดูกันเลยค่ะนะคะจากแหล่งข่าวนะคะทำเนียบรัฐบาลเผยว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะคะหรือว่านบขนะคะในวันที่1ที่ผ่านมานะคะที่ประชุมค่ะได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะรับเป็นแม่งานดูแลการจัดทำ3มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกและช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรปีการผลิต 2566/67 นะคะที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยสินเชื่อและการชดเชยดอกเบี้ยค่ะทุกคนทั้งนี้นะคะในที่ประชุมได้ทราบมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอมาแล้วนะคะซึ่งมาตรการทั้งหมดนั้นนะคะมีวงเงินรวมกัน 3,613 ล้านบาทค่ะทุกคนค่ะโดยมติที่ประชุมนะคะให้กระทรวงเกษตรสหกรณ์นะเป็นแม่งานรับผิดชอบพร้อมดึงสหกรณ์เข้ามามีส่วนร่วมพร้อมทั้งประสานงานกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะหรือว่าธกสนะรวมทั้งธนาคารกรุงไทยด้วยค่ะทุกคนค่ะนะคะให้ทั้งหมดนี้นะคะนำกลับมาพิจารณาอีกครั้งในการประชุมนัดถัดไปซึ่ง3มาตรการที่ว่านั้นนะทุกคนค่ะได้มีดังนี้ค่ะ1โครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกนาปีนะคะปีการผลิต 2566/67 ค่ะวงเงิน 10,120 ล้านบาทนะคะเนาะอันนี้สำหรับรายละเอียดทุกคนลองย้อนไปชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะว่ารายละเอียดโครงการนี้เป็นเช่นไรเนาะเดี๋ยวมาดูตัวโครงการที่2เลยนะคะ ก็คือโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกวงเงินค่ะ 2,100 ล้านบาท 2,120 ล้านบาทค่ะนะคะอันนี้ก็นะก็มามีลงรายละเอียดไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นไปชมได้นะคะนะต่อมาดูโครงการที่ 3 กันเลยนะคะโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต 2566/67 นะคะวงเงินนะคะอยู่ที่ 481 ล้านบาทนะคะทุกคนเนี่ยคือ 3 โครงการนะคะที่เท่าที่ดูเนี่ยชาวนาคนนี้นะคะวิเคราะห์ก็คือยังไม่ถึง มือของชาวนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยตรง นะคะถ้าตรงๆเลยจะเป็นโครงการที่ 4 ค่ะทุกคนค่ะโครงการที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวนานะคะก็คือไร่ละพันแล้วเนี่ยนะคะทุกคนที่เราได้กันทุกปีทุกปีปี 63 64 65 เราได้กันมานี้นะคะมันจะอยู่ในโครงการที่ 4 เนาะยังไงก็ภาวนานะคะนี่เป็นอีกหนึ่งเสียงที่อยากให้ผลักเข้าการประชุมนัดหน้าอีกครั้งนะคะเกี่ยวกับโครงการไร่ละพันของเรานี้นะคะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะชาวนาคนนี้ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะเห็นใจกันค่ะพี่น้องชาวนานะคะเฮาเฮ็ดข้าวเฮ็ดนามาลำบากทั้งแล้งกับแล้งนะคะสูบน้ำใส่นี่ลิตรละจักบาทหมดจักบาทนะคะตอนมันแล้งตอนฝนตกมาก็ทั้งท่วมทั้งหยังนะคะเนาะเขาประกันราคาข้าวให้ก็ดีใจ ถ้าได้เงินช่วยเหลือไร่ละพันนี้ก็ดีใจมากๆเลยอยากให้ช่วยตรงนี้ support ตรงนี้เนาะทุกคน ตอนนี้ถามว่าแอดมินเฮ็ดอย่างแน่นะคะหันมาปลูกมันกับปลูกค่ะตอนนี้นะเจ้าของนายทุนก็อยากขอเปิดด่านนำเข้ามันสำปะหลังเองอีกนะคะมาได้ทำคลิปไว้แล้วทุกคนลองย้อนไปชมคลิปได้นะ ชาวนาคนนี้ทำคลิปไว้อยู่วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจมีเรื่องอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกต่อด้วยนะคะหากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แล้วพบกันนะคะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ